เราได้คิดเรื่องการปรับปรุงเครื่องพิมพ์หน้ากว้างมาสักระยะหนึ่งแล้ว พร้อมกับความคาดหวังมากมาย ที่จะได้พบกับ HP Latex R2000 Plus ทันทีที่คุณได้เห็นว่าเครื่องพิมพ์นี้สามารถพิมพ์อะไรได้บ้าง คุณจะรู้สึกว่ามันน่าทึ่งจริง ๆ ไม่เหมือนเครื่องพิมพ์อื่น ๆ ที่อยู่ในตลาดทุกวันนี้ Superior Packaging เป็นบริษัทที่แตกต่างจากคู่แข่ง เรียกได้ว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เราชอบเผชิญกับความท้าทายที่สุดขีด ในตอนนั้นเรากำลังมองหาวิธีอื่นในการพิมพ์งาน เพื่อให้ต้นทุนในการพิมพ์งานนั้นคุ้มค่ามากขึ้น รวดเร็วขึ้น และมีพื้นที่ในการจัดเก็บบรรจุภัณฑ์มากขึ้น การมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดและยาวนานกับ HP ทำให้มันง่ายสำหรับเราในการเปลี่ยนไปใช้เครื่องพิมพ์หน้ากว้างได้ ผมคิดว่าเรามีความมั่นใจอย่างสูงว่าเราจะได้รับผลลัพธ์และความสำเร็จแบบเดียวกับที่เราเคยได้รับมาในอดีต เครื่องพิมพ์ HP Latex R2000 ทำให้เรามีความสามารถในการผลิตมากขึ้น และช่วยให้ลูกค้าได้ผลงานที่มีคุณภาพ อย่างที่พวกเขาต้องการอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าเป็นก่อนนี้เราคงปฏิเสธงานไปแล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นอีกแล้ว เครื่องพิมพ์ HP Latex เป็นสิ่งที่เข้ามาพลิกสถานการณ์ของเรา ทุกๆวันมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นเสมอ ผมคิดว่าอนาคตสำหรับ Superior Packaging จะต้องสดใส เราหวังที่จะได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น และ HP คือเครื่องพิมพ์ที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นได้